สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง วันนี้บ่าวสัญญานะครับพาพี่พาน้องมากินนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ หมกปลาไหลครับดูหมกเอี่ยน บ้านเฮานะครับนะครับหมกปลาไหลนาบ้านเฮานะครับนะครับ หมกใส่ผักอีเลิศบ้านเฮาหอมครับนี่ครับ แล้วก็มี เจ้าปลา แดกครับเจ้าปลาตูครับพี่น้องก็ต้มน้ำไม้หัวครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บบ่าวสัญญาครับ หมกเอี่ยนครับนะครับกินอยู่ให้อยู่ส่วนของคือเก่าครับพี่น้อง ครับข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องมามาครับแซ่บครับนะ มาให้ครับนะพี่น้องเลย มามามาแซ่บครับ ปลาไหลครับนะ ข้าวเสาครับพี่น้อง ไม่หัวครับ แซ่บครับพี่น้อง เย็นนานะครับพี่น้องเอ้ย เย็นนา พริกบางหลันครับพี่น้อง ครับ เปื่อยครับพี่น้อง แซ่บบาสัญญาเลยครับพี่น้อง เขาอยู่ไฮครับมันนะขายยาครับ เขายังประกวด ไว้ครับแซ่บครับ บุกแบบ แค่นไฟแบบปิ้งเอานะครับพี่น้อง บ้านบางสยาเอิ้นว่าแค่นไฟเอา มาเด้อครับมาแซ่บบางสัญญาครับพี่น้อง บุกเอียนครับนะพี่น้องเลย เป็นนาบ้านเฮาครับ ตัวกลางเฮ้ยครับ เป้ครับ เดี๋ยวไปแดกครับพี่น้อง แดกข้าวใส่ใบหังนะครับครับ ง่ายครับ กินอยู่ไฮอยู่ส่วนนี้ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเลย ต้นเถานี่นะครับครับ ง่ายครับ ไม่หวกเลยครับพี่เนี่ยครับพี่น้องเลย ไม่หวก เด็ดครับเมนูนี้กันเลยพี่น้อง หมกเอี่ยนครับมัน ครับ เปื่อยครับ ตัวกำลัง บุกนะครับ กินเบิดกระดูกเลยครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับแซ่บๆบ่าวสัญญาครับเขาเสาก่อนก่อนไป ก่อนเฮ็ดเวียกเกิดเก่าครับพี่น้อง กินอยู่ให้ครับมื้อนี้ ไม่อ่อนครับ ครับครับเป๊ะครับ เย็นนี้ก็ตำเครื่องห้อมเครื่องห่อห้อมตะไคร้ เครื่องบุกเขานะครับไทยครับบุกเอียนครับ แต่ เอาไป ปิ้งไฟบ่ บ้านวาวสัญญาเอื้นแค้นไฟครับพี่น้องบ่ได้ไปนึ่งครับ ที่ห้อมครับพี่น้อง แซ่บครับเมนูเมนูนี้ก็เลยพี่น้อง คักอยู่ ครับ นี่ครับ หมกปลาไหลครับ เด็กตันครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ ว้าชอบปุ๊กเอง ครับครับ ไปไปดีครับครับไปไล่กันเลยพี่น้องเลย ครับ น้องหัวครับกำลังปรุงครับนี่ครับ กุ้งตำนี่ก็เลย ชีกกันครับชีกไปเด็ก กินต้มไม้ครับพี่น้อง นัวเลยครับมือ เนี่ยแดงครึ่ง ครับ ปลาข้าปลาลาปลาข้าวซอยบ้านเฮานะครับ ครับ แดงครับพี่น้อง เขาคุยอยู่เลยครับ จำเลย หัว เด็กเลย ครับ เว้ยครับพี่น้อง เอียน มันบาสเอิงอื่นบุกเอียนครับ หาเยอะพี่น้องแซ่บบาสยาครับพี่น้อง เอียนไหมนะครับ แซ่บครับ อยู่ให้เขาเนี่ยครับ ให้ก็ส่วนเก่าครับพี่น้องเลย ต้นมะขามนะครับ เว้ยครับ เด็ดครับเมนูนี้กันเลยครับแซ่บครับ ปลาไหลมันเปื่อยครับ หอมเคียงต่ำนะครับพี่น้องเอ๋ย หอมตะไคร้หอม ของบกหอยครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเลยครับพี่น้อง แบบปิ้งนะครับ ครับ ห่างครับพี่น้อง ไปเลยครับนะครับ กรอบกรอบครับ อ้าวฝุ่งตำก็ ให้ก็มันนำมาอยู่เนาะ ครับเว้ยครับ ครับ อืม หมกเอียนครับพี่น้อง ปลาไหลฮึกตุ้มครับ เบิกมองตกใส่ครับพี่น้อง เด็ดเด็ดเมนูนี้ครับแซ่บครับ ไม่กินโดนนะครับ หมกเอียนนะครับนี่ครับเปื่อยครับ ได้ครับ ปลาตู ปลาเล็กต้น อื่นนะครับ ต้มไม้เข้ากันครับ ไปครับ เนาะ ปลาสัญญาบกมาท่ามตัวครับมื้อนี้ เบิดครับ ครับ อิ่มนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังไรนะครับ บ่าวสัญญาก็เมนูนะครับบกปลาไหลนาบ้านเฮานะครับฝากพี่ตอนน้องครับ กับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่ส่วนเฮานี้ครับฝากพี่ตอนน้องมักกะไลค์แจกกระแชร์นะครับ กดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับ ให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง เพื่อชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ